วันที่สามมิถุนามหาฤกษ์ ดิถีเบิกฟ้ากระจ่างสร้างสุขี เฉลิมพระชนมพรรษาราชินี ขวัญฤดีปวงข้าประชาไทย สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ประจักษ์สมัย เคียงคู่บุญอุ่นเกษาพาอวยชัย ทรงคู่พระหฤทัยองค์ราชา เหล่าปวงข้านรขอก่อสำนึก ร่วมผนึกดวงฤดีที่สูงค่า ถวายพระพรชัยมงคลล้นใจมา ด้วยศรัทธาจงรักและภักดี ขอพระองค์สุขสารสลานยิ่ง ทรงเป็นมิ่งขวัญไทยให้เป็นสี พระทรงสุขเปี่ยมบุญญาพระบารมี วาระนี้ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าพลเรือตรีณรงค์เอมดี ผู้บัญชาการหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง พร้อมด้วยข้าราชการทหารและลูกจ้าง หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขง